วดไมหยิบก็ไม่หยิบไม่เฉยก็ไม so awesome. like, oh. oh. ่ว okay. uh. yeah. ่ามาขออนุญาตอะเสือกมาขออนุญาตอีกปวดปวดไหมฮะหนึ่งไอตัวไอ้พันหนึ่งตัวไอ้พันหนึ่งอ่ะแปะหน้าโรงเรียนอิงลิชกอล์ฟเทคครับหนึ่งพันบาทอะหนบาทอให้ขึ้นอย่างต่ำร้อยหนึ่งสิบบาทไม่มีไม่่พูดไปแล้วไม่คืนทำวะอ้าวออาพันสิบบาทโอเคเป็นององให้แม่เลย พูดแล้วไม่คืนครับโอเคตกลงพันสิบบาทขอหนสองโต๊ะเจ๊กหนอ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 หนึ่งสิบบาทร้อยเดียวเองร้อยเดียวร้อยสิบร้อยสี่จับจับยี่เหลี่ยวจับยี่เหลี่ยวจับยี่เหลี่ยมร้อยหนึ่งพันหนึ่งจับจับอีกเหลี่ยวจับอีกเหลี่ยมเอาจับอีกเหลี่ยวจับอีกเจ๊กจับอีกหนอ อีกเลียวพันหนึ่งร้อยบาทคั้าหนึ่งจับอีกแจ๊กนองไม่เลี้ย่แยากนับจับอีกแจ็กหนอแจ็กหนอแจ็กหนอสา